ออกมาขอบคุณลูกไหว้สวย
อ่านี่อ่าอ่าเก่งมากอ่าไปทางโน้นไปทางโน้น
เอา มามาทางนี้ลูกมาทางนี้
อ่า
เอามาทางนี้ก่อน
นี่รับทางนี้ด้วยนี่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 
เอามาทางนี้ลูก
คุณ
อ้าว
คุณน้าด้วยอ้าวคุณป้าด้วยอ่า
คุณยายให้จ้า อ่าทางนี้ลูกอันนี้ทางโน้นอีกลูกมีกินเลย
อ่านี่รับทิปเพียบเลยนะครับโอ้โหน่ารักมากเอานะครับขอบคุณมากทุกท่านนะครับได้เป็นกำลังใจให้กับลูกๆหลานๆนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นการแสดงครั้งแรกนะครับเพิ่งฝึกได้ไม่ไม่ไม่กี่เดือนนะพูดว่าอาจจะอยู่ได้ไม่กี่เดือนนะเพิ่งจะฝึกกันเพิ่งจะเรียนกัน
ๆเลย
นะ อ้าว <laughs> สาธุสาธุอ่า ทำบุญด้วยเหมือนกัน <laughs> เอาละครับนั่นก็คือการแสดงของลูกๆหลานๆเรานะครับท่านใดที่มีลูกหลานตัวเล็กๆนะครับอยากจะมาฝากสอนนะครับนาฏศิลป์ที่วัดก็ขอเชิญนะครับขอเชิญได้ นะครับขอเชิญได้ นะ เอาละนะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ตบมือให้น้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับตบมือให้อีกครั้งหนึ่งอ่า อ่าตบมือให้หน่อย ดีมากดีมากอ่าขอบคุณค่ะ อ่า
ขอบคุณ